ติดครับผู้จัดสาวคนเก่งนางเอกสาวคนเก่งไปเที่ยวต่างประเทศออสเตรียกับพี่เอแฟนหนุ่มปรากฏว่าพี่แอนทองประสมด้านป่วยไม่สบายครับแฟนคลับห่วงกันใหญ่เลยป่วยเป็นอะไรนี่เป็นไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะครับ
อื ม ค่ะ อดไปค่ะ ไข้หวัด อืม
เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงนะครับอย่างคุณแอนทองประสมครับเดินทางไปทริปสุดหวานกับพี่เอก็คือแฟนหนุ่ม
ค่ะ ใช่แล
ปรากฏว่าระหว่างพักผ่อนหย่อนใจกันอยู่ไข้ขึ้น
้ว ไข้ขึ้น
ต้อนรับกับช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาครับทำให้หวานใจอย่างพี่เอเนี่ยก็
ค่ะ ดูแลกันถึงข้างเตียงเลยนะมีลงรูปด้วยนะคะพี่แอมนะคะเพราะว่าหลายๆคนก็จะเห็นแล้วจากภาพ
นะฮะ โอ้โหนะ
ไอ จี ที่ลงมา
อืม
Instagram นะคะอืม
ใช่ครับก็กลายเป็นว่ามีการโพสต์ข้อความด้วยนะ
ค่ะ
หายซ่าเป็นไข้หวัดใหญ่ A นะครับก็คือสายพันธุ์
อืม
A ออสเตรีย นะฮะ
สายพันธุ์อย่างสายพันธุ์
ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศครับก็ไปพักอยู่ที่โรงพยาบาลแทน
ค่ะ ถูกต้องค่ะแต่ก็ขอให้พี่แอนหายไวๆแล้วกันนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนด้วย
อ่าใช่โดยเฉพาะ พี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงก็โพสต์นะครับ อยากให้ พี่แอนหายเร็วๆนะครับเห็นบอกว่ามีคลิปไปเยี่ยมมาฝากด้วยนะ
อืม ใช่ค่ะ ใครไปเยี่ยมคะพี่แอน
อ่ะของครีมของคิมเบอรี่กับพี่อ้นอ่ะไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
อ๋อ ค่ะ
อามา พี่กิมมี่มาสอนพูดอีสานเนาะ อ๋อย่ายย่ายเรียกย่ายเร็ว ยายยาย ใส่ว่าสิบเก็บ ใส่ว่าสิบ่เจ็บ ไม่ใช่จอจางกอไก่บ่เก็บ บ่เก็บ บ่เก็บบ่ใคร บ่เก็บบ่ใคร ย่ายย่ายย่าย ยายยาย อามา
เป็นคำอวยพรนะครับบอกให้อย่าเจ็บอย่าไข้
สอนพูดอีสานเนาะ
อันนี้น้องเน็ตไอดอ
ย่ายย่ายเรียกย่าย
เอ
ลพี่อ้นศรีพันธ์ของเรา
อ สนิทเลยน้องเมย์
ใส่ว่าสิบ่เก็บ
ใช่ค่ะซึ่งปกตินะคะจะ
ใส่ว่าสิบ่เจ็บไม่ใช่จอจางกอไก่บ่เก็บบ่เก็บ
รู้สึกจะสอนหลายอย่างให้กับ
บ่เก็บบ่ใครบ่เก็บบ่ใครย่ายย่ายย่ายยายยาย
คิมเบอร์รี่ ในการที่จะทั้งโพสต์หรือว่าเล่นอะไรก็ตามอ่า
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่อามสงสัยที่เขาเรียกอะ
อามา
ยายยายยายคืออันนี้คือภาษา
เขาจะมีศัพท์เรียกเฉพาะกับพี่แอนเขาจะเรียกแบบนี้ตลอดเลยถ้าสังเกตเวลาลงคลิปโดยเฉพาะพูดถึงพี่แอนนะคะพี่แอนอาจจะป่วยอยู่อ่า
อ๋อ นี่ก็ไปเยี่ยมกันโอ้ อ่ะหายเร็วๆครับพี่แอนครับไม่ว่าจะเป็นพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงเองหรือว่าแฟนคลับแฟนละครรออยู่
ค่ะ ใช่ ถูกต้องค่ะ
จะได้กลับมาทำงานที่รักกันต่อนะครับอือหือ
ใช่ค่ะ แต่กำลังใจดีแบบนี้รับรองว่าหายป่วยเร็วแน่นอน
อ่ะ แน่นอนเลยนะครับ